คุณกรวีตามด้วยท่านวิวัฒน์ วิวัฒน์ชัยโหตระวิชยะนะครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ผม Korrawee Prissananantakul สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อจากจังหวัดอ่างทองพรรคภูมิใจไทย เราอยู่ในช่วงของการอภิปรายงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีนี้ต้องบอกนะครับ ว่าเป็นปีที่พิเศษผิดแปลกแล้วก็แตกต่างไปจากการจัดทำงบประมาณในช่วงปี หกสาม และ หกสี่ สอง ปีที่ผ่านมาของรัฐบาลและของสภาชุดนี้ ผมย้อนเวลากลับไปสั้นๆเมื่อปี หกสาม เราเข้ามาอยู่ในช่วงของกลางปี งบประมาณ หกสาม สภาชุดนี้แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยครับ รัฐบาลชุดนี้แทบจะไม่ได้ทำอะไร งบปี หกสี่ โควิดมาช่วงตอนต้นปี งบประมาณเข้าช่วงกลางปี เราก็บอกว่า จัดทำโครงการต่างๆไปเรียบร้อยแล้ว ปีนี้ปี หกห้า ไม่มีข้อแก้ตัวอื่นใดเลยครับ โจทย์ใหญ่ สาระสำคัญและความคาดหวังของพี่น้องประชาชนในการจัดทำงบประมาณปีนี้ อยู่ที่การแก้ไขปัญหาโควิด เพื่อกลับไปใช้ชีวิตแบบปกติกันได้เสียที จึงไม่แปลกใจแล้วนะครับ ถ้าหากว่า ผมเปิดไปดูงบประมาณในเล่มที่รัฐบาลจัดทำที่สำนักงบจัดทำมาเสนอต่อสภา และหากมันพบว่า งบประมาณของกระทรวงหลักนั่นก็คือกระทรวงสาธารณสุขนั้นจะได้รับเพิ่มมากกว่าปีที่ผ่านมา แต่เป็นสิ่งที่แปลกครับ เป็นการการจัดทำงบประมาณที่ผมต้องบอกว่ามันพิลึกพิลั่นจริงๆ เพราะเนื่องจากว่าพอเข้าไปดูในงบประมาณแล้ว ปรากฏว่ากระทรวงหลักที่น่าจะเป็นหัวหอกที่น่าจะเป็น เรือธงที่สำคัญในการแก้ปัญหาและตอบโจทย์กับพี่น้องประชาชนกลับถูกตัดลดงบประมาณอย่างน่าใจหายครับ กระทรวงสาธารณสุขถูกตัดงบไปถึง สี่พันสามร้อย กว่าล้าน ผมฟังเพื่อนสมาชิกอภิปรายมาตั้งแต่เมื่อวานมาวันนี้ ไม่ว่าฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลทุกคนตั้งข้อสังเกตเหมือนกันครับว่าทำไมกระทรวงสาธารณสุขซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญในการแก้ไขปัญหาโควิดกลับถูกปรับลดงบประมาณไปมากถึงขนาดนี้ ผมอยากจะย้ำเตือนไปยังสำนักงบประมาณครับ ว่าเรากำลังทำสงครามกันอยู่ เราอยู่ในสงครามโรคครับ และอาวุธยุทโธปกรณ์ทั้งหลายที่พวกเรามีที่กองทัพมีนั้นไม่สามารถที่จะนำพาพวกเราเอาชนะกับสงครามในครั้งนี้ได้ อาวุธเพียงอย่างเดียวครับ คือการสร้างความมั่นคงทางสาธารณสุขเพื่อจะเป็นหลักประกันและนำเอาไปต่อสู้กับโรคร้ายกับปัญหาของโควิดให้กับพี่น้องประชาชนได้ การจัดลำดับความสำคัญในช่วงในช่วงที่ประเทศประสบกับปัญหาวิกฤตเป็นเรื่องสำคัญครับ การจัดลำดับงบประมาณสะท้อนออกมาถึงการจัดความสำคัญ วันนี้ถ้าหากว่าสำนักงบประมาณเห็นความสำคัญของการแก้ไขปัญหาโควิดให้กับพี่น้องประชาชนจริงกระทรวงสาธารณสุขไม่ถูกจัดอยู่ในอันดับหกแล้วครับ ถ้าเป็นฟุตบอลเขาก็เรียกว่าอยู่กลางตาราง การสร้างความมั่นคงที่สำคัญที่สุดในปัจจุบันคือการสร้างความมั่นคงทางสาธารณสุขครับไม่ใช่การสร้างความมั่นคงอื่นๆไม่ใช่การสร้างความมั่นคงทางกองทัพไม่ใช่การสร้างความมั่นคงอื่นใดเลยแต่นี่คือสิ่งที่พวกเราควรที่จะต้องให้ความสำคัญในเวลานี้ ผมอยากจะพาไปดูงบในกระทรวงสาธารณสุขในกรมที่สำคัญสักสองกรมนะครับ กรมแรกกรมควบคุมโรคครับ กรมควบคุมโรคถือว่าเป็นหัวหอกที่สำคัญหน่วยงานที่สำคัญที่ออกไปควบคุมการแพร่ระบาดของโรคและต้องชื่นชมคุณหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่นะครับและกรมควบคุมโรคที่ทำหน้าที่ได้อย่างดีเสียสละทำหน้าที่ได้อย่างดีมาตลอดช่วงระยะเวลาปีเศษ น่าเสียดายที่ถูกปรับลดงบประมาณลงจาก สี่พัน กว่าล้านเหลือเพียงแค่ สามพัน กว่าล้านลดลงไปถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านหรือประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญงบวัคซีนโควิดที่จะเอามาให้กับพี่น้องประชาชนก็โยกไปอยู่ในงบกลาง เอาละไม่เป็นไรครับ กรมต่อไปครับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ อีกหนึ่งกรมสำคัญที่ทำหน้าที่ในการออกไป คัดกรองนะครับในการออกไปปูพรมในการตรวจโควิดให้กับพี่น้องประชาชนปีหนึ่งปีหนึ่งเราตรวจกันหลายล้านคนนะครับ และปีหน้าปีหกห้าผมก็ยังเชื่อว่าสถานการณ์โควิดเป็นแบบนี้เราก็ยังตรวจกันอีกหลายสิบล้านคน ปัญหาคืองบประมาณถูกตัดลดไปอีกหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ล้านบาทคิดเป็นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่ผมจึงต้องต้องบอกครับว่าเป็นการจัดงดจัด งบประมาณที่พิลึกพิลั่นจริงๆนอกจากนั้นแล้วผมเห็นแนวทางนโยบายที่จะเร่งรัดในการฉีดวัคซีนให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยท่านไปเพิ่มภาระท่านไปเพิ่มหน้าที่ให้กับโรงพยาบาลให้กับคุณหมอให้กับสาธารณสุขทั้งประเทศ วันนี้เราฉีดยาไปหลายล้านเข็มครับ เป้าหมายที่ท่านนายกตั้งเอาไว้ก็คือหนึ่งร้อยล้านโดสห้าสิบล้านคนเพื่อให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ในประเทศของพวกเรา อย่าลืมนะครับทุกเข็มที่ฉีดเข้าไปฉีดโดยบุคลากรทางการแพทย์ ผมในช่วงปิดสมัยประชุมสภาผมได้ไปเยี่ยมโรงพยาบาลเพื่อไปดูการเตรียมความพร้อมของเขาน่าเห็นใจครับ เราเอาหน้าที่ที่มีความสำคัญที่ยิ่งใหญ่และผมเชื่อว่าพี่น้องในสาธารณสุขทุกคนภูมิใจกับหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ที่จะช่วยเหลือประเทศของพวกเราด้วยการเร่งฉีดวัคซีนให้กับคนไทยทั้งประเทศร้อยล้านโดสห้าสิบล้านคนตามเป้าหมายที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ตั้งเอาไว้ แต่สิ่งที่น่าเสียดายครับ พอเข้าไปแล้วผมอยากจะท้วงติงถึงสำนักงบว่าท่านทราบหรือไม่ครับว่าการฉีดวัคซีนเป็นจำนวนร้อยล้านโดสนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่มีวัคซีนกับมีเข็มฉีดยาแล้วมันจะเกิดขึ้นได้นะครับ ท่านเคยไปดูไหมครับ จุดจุดเต็นท์รอคอยจะต้องมีเต็นท์มีพัดลมมีเก้าอี้มีคอมพิวเตอร์ที่จะต้องคีย์ข้อมูลมีเครื่องวัดความดันมีเครื่องวัดปริมาณออกซิเจน มีจุดพักคอยมีจุดน้ำดื่มบริการให้กับพี่น้องประชาชนต่างๆเหล่านี้เป็นเงินงบประมาณทั้งนั้นเลยครับ แต่ถามบอกว่าท่านเอาภาระที่ยิ่งใหญ่ไปให้กับเขาเอาความรับผิดชอบไปให้เขาแต่ไม่ได้สนับสนุนงบประมาณไปตามโรงพยาบาลไปตามหน่วยที่ต้องดูแลพี่น้องประชาชนเรื่องนี้เลย ท่านไม่สงสารเขาบ้างเลยครับ ผมจึงบอกว่านี่คือวาระแห่งชาติในการฉีดวัคซีน แต่เรากำลังจะทำวาระแห่งชาติให้กลายเป็นภาระของกระทรวงสาธารณสุข อย่าปล่อยให้วาระที่มีความสำคัญแบบนี้ไปเป็นภาระของคุณหมอไปเป็นภาระของสาธารณสุขเลยครับ จัดสรรงบประมาณพิจารณางบประมาณเพื่อที่จะเอาไปตอบโจทย์ในการปฏิบัติหน้าที่ให้กับพวกเขาเหล่านั้นเถอะครับ ประเด็นต่อไปที่ผมอยากจะกราบเรียนท่านประธานครับ เรื่องการแพร่ระบาดของ โควิดในระลอกสามระลอกใหม่ ต่างจากระลอกหนึ่งและระลอกสองครับ ระลอกสามท่านจะเห็นนะครับเมื่อเช้านี้ผมติดตามผู้ติดเชื้อประมาณ ห้าพัน กว่าคน เฉพาะในกรุงเทพมหานครมีผู้ติดเชื้อพันกว่าคนครับ เมื่อมีการแพร่ระบาดในเมืองหลวงซึ่งต้องยอมรับตรงๆนะครับว่าเป็นจุดอ่อนที่สำคัญของกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงสาธารณสุขไม่ได้ดูแลควบคุมการทำงานของกรุงเทพมหานครนะครับขึ้นอยู่กับกระทรวงมหาดไทย แม้แต่ในช่วงระยะเวลาที่มีความวิกฤตของประเทศแบบนี้หน่วยงานหลักอย่างกระทรวงสาธารณสุขก็ไม่ได้ไปดูแลควบคุมกำกับการทำหน้าที่ของกทมนะครับขึ้นอยู่กับสบคขึ้นอยู่กับกระทรวงมหาดไทย เราตั้งสบคขึ้นมาครับ เราบอกว่ากทมดูแลโดยสบคเพื่อที่จะแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วฉุกเฉินฉับไว แล้วเป็นยังไงครับ เราฉับไวกันมาตั้งแต่เมษาพฤษภานี่วันที่หนึ่งมิถุนายนครับ ตัวเลขผู้ติดเชื้อจากพันกว่าคนเพิ่มเป็น สองพัน เพิ่มเป็น สามพัน เพิ่มเป็น สี่พัน จนวันนี้เรากำลังจะยืนพื้นอยู่ที่ ห้าพัน คน เรามีผู้ติดเชื้อในเมืองหลวงพันกว่าคนทุกวันครับ เรามีผู้เสียชีวิตหลักสิบคนทุกวันท่านอย่าเห็นคนตายเพราะโควิดกลายเป็นเรื่องปกติในชีวิตของท่านนะครับ นี่แหละครับที่บอกว่าจะแก้ไขปัญหาอย่างฉับไวรวดเร็วฉุกเฉิน ผมยังแปลกใจครับ เห็นข่าว เอาละบอกว่าจะระดมวัคซีนที่จะเข้ามามาฉีดให้กับคนกรุงเทพเพราะกรุงเทพคือไข่แดงมีการระบาดหนัก ผมอาจจะไม่เห็นด้วยแต่เข้าใจครับ แต่เข้าใจแล้วก็ยินดีในหลักการว่าถ้าหากคนต่างจังหวัดเขาจะต้องไปตัดวัคซีนในส่วนที่เขาได้เพื่อมาระดมแก้ปัญหาให้กับกรุงเทพมหานครและให้ปัญหาในกรุงเทพมหานครมันจบ พวกเราก็คิดว่าเรายินดีครับ เราก็พร้อมที่จะเสียสละให้กับการแก้ไขปัญหาในกรุงเทพแต่ ต้องมั่นใจนะครับ ว่ามันจะจบจริง ทุกเข็มทุกวัคซีนที่ฉีดให้กับคนกรุงเทพมันคือวัคซีนที่ไปดึงมาจากคนในต่างจังหวัดเอามาระดมแก้ปัญหาให้กับกรุงเทพผมก็หวังครับว่าการแก้ไขปัญหาระหว่างกทมสบคจะทำงานร่วมกันและหยุดปัญหาโควิดในเมืองหลวงของพวกเราได้เสียที เมื่อวานนี้ผมติดตามข่าวแล้วก็ไม่สบายใจครับกทมประกาศตอนเช้าผ่อนปรน ผู้ประกอบการร้านค้ายินดีผู้ประกอบการเตรียมที่จะปรับชีวิตของเขาเพื่อกลับมาเปิดร้าน ตอนเย็นสบคประกาศเปรี้ยง เปลี่ยนแปลง พอประชาชนเขาทราบ เราก็ไปเปลี่ยน นี่คือความสับสนและนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงที่เราไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้เลยครับว่านี่คือความล้มเหลวนี่คือความบกพร่องนี่คือการบริหารงานที่ไม่มีประสิทธิภาพและมันไม่สามารถที่จะระงับการแพร่ระบาดในเมืองหลวงของเราได้ เทียบกับต่างจังหวัดครับ ในต่างจังหวัดมีคลัสเตอร์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายแต่เขามีหน่วยงานของสาธารณสุขครับจังหวัดอ่างทองบ้านผมเกิดคลัสเตอร์บ่อนไก่ ภายในระยะเวลาแค่ไม่กี่สิบวันครับเราควบคุมเราจำกัดวงเราหยุดการแพร่ระบาดได้อย่างมีประสิทธิภาพผมก็อยากเห็นภาพเหล่านั้นเกิดที่กรุงเทพมหานคร ท้ายที่สุดครับท่านประธานผมอยากจะอภิปรายถึงเรื่องของการจัดหารายได้ของ การทำแผนงบประมาณในปีนี้ เราบอกครับ บอกว่า งบประมาณปีนี้จัดอยู่ที่ สามจุดหนึ่ง ล้านล้านบาท รายได้ สองจุดสี่ ล้านล้านและไปกู้มาเพื่อที่จะชดเชยการขาดดุล เจ็ดแสนล้านบาท รายได้หลักของประเทศมาจากไหนเลยครับ ทุกคนรู้ดีครับว่ามันมาจากการท่องเที่ยวมันมาจากการที่เราจะไปดึงคนต่างชาติให้เข้ามาใช้จ่ายเงินในประเทศของพวกเราเพื่อพาภาวะเศรษฐกิจมันกลับไปสู่จุดเดิมได้ นั่นคือสิ่งที่รัฐบาลนั่นคือสิ่งที่พระท่านนายกรัฐมนตรีตั้งใจแล้วก็ประกาศเอาไว้ครับ ท่านบอกว่าภายในสิ้นปีนี้จะต้องฉีดวัคซีนให้ได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรหรือประมาณ ห้าสิบ ล้านคนท่านประกาศเมื่อวานนี้กลางสภาครับบอกว่าปีนี้นักท่องเที่ยวจะเริ่มกลับเข้ามาในประเทศไทยและจะกลับมาสร้างรายได้เหมือนเดิม ผมก็คาดหวังครับ ว่าการจัดทำงบประมาณเราจะดูแลในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อที่จะไปสร้างเม็ดเงินเพื่อดึงคนต่างชาติเข้ามาในประเทศ แต่เป็นยังไงครับ ไปดูในสไลด์ต่อไปนะครับ จำนวนตัวเลขนักท่องเที่ยวที่คาดการเอาไว้ในปีหน้านะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่ที่ ยี่สิบจุดแปด ล้านคน ถ้าเทียบกับปี หกสอง ที่ยังไม่เจอโควิดเรามีนักท่องเที่ยวถึง สี่สิบ ล้านคนนะครับลดลงมาเหลือ หกจุดเจ็ด ล้านคนในปี หกสาม เพราะ ช่วงไตรมาสแรกเท่านั้นที่เราสามารถรับนักท่องเที่ยวได้ในปี หกสี่ ไม่ต้องพูดถึงครับ ในปี หกห้า เราตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามา ยี่สิบจุดแปด ล้านคนสร้างรายได้ สองจุดห้า ล้านล้านบาท เป็นรายได้ก้อนใหญ่เป็นภารกิจที่สำคัญผมรู้ครับผมมาพูดเรื่องการท่องเที่ยวในภาวะโควิดแบบนี้อาจจะฟังดูไร้สาระ แต่ต้องไม่ลืมครับ เราพูดเราไม่ได้พูดปีนี้ครับ เราพูดถึงสถานการณ์ในปีหกห้าในอีกหลายเดือนข้างหน้า ถ้าเราไม่คาดหวังว่าสถานการณ์มันจะดีขึ้น เราไม่คาดหวังว่าแนวทางมาตรการต่างๆของรัฐบาลที่ออกมาจะทำให้ภาวะเศรษฐกิจมันกลับมาดีขึ้นแล้วเราจะไปคาดหวังอะไรล่ะครับ มาดูงบประมาณครับ กลับไปตัดงบการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงบประมาณก็ใจร้ายนะครับ ปีที่แล้วได้มา สี่พัน กว่าล้านปีนี้ท่านตัดเขาไปเฮี้ยนเตียนเลยครับตัดไป สองพัน ล้าน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ล้านเกือบ สองพัน ล้านครับ แล้วจะเอาเงินที่ไหนไปโปรโมท จะเอาทรัพยากรที่ไหนไปดึงคนต่างชาติจะเอาเงินที่ไหนไปสร้างความเชื่อมั่นให้กับคนต่างชาติและสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยล่ะครับ พี่น้องจังหวัดที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวหลายจังหวัดเพื่อนสมาชิกที่พรรคภูมิใจไทยหลายจังหวัดครับเขาก็รอคอยกระบี่สตูลพัทลุงระนองรอคอยว่าเมื่อสถานการณ์มันเป็นปกติการท่องเที่ยวจะกลับมาเป็นแบบเดิมแต่ท่านดูสำนักงบตัดลดงบประมาณแบบนี้สิครับ ท้ายที่สุดครับท่านประธานผมอยากจะสรุปในท้ายที่สุดว่า หลังจากที่พิจารณาทั้งหมดแล้วผมจึงบอกว่าการจัดทำงบประมาณปีนี้ของสำนักงบประมาณที่มาเสนอต่อสภาพิลึกพิลั่นจริงๆครับ และไม่มีใครรู้ครับ ท่านประธานก็ไม่ทราบผมก็ไม่ทราบครับ การจัดทำงบประมาณครั้งนี้มันอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของรัฐบาลชุดนี้มันอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของสภาผู้แทนราษฎร แห่งนี้ก็ได้ และถ้ามันเป็นครั้งสุดท้าย ผมอยากจะเห็นนะครับ ว่ามันเป็นการจัดสรรงบประมาณเพื่อแก้ไขปัญหาโควิดและพาชีวิตของคนไทยกลับไปสู่ภาวะปกติได้เสียทีไม่ใช่จัดสรรงบประมาณแบบพิลึกพิลั่นที่สำนักงบประมาณนำมาเสนอพวกเราในสภาแบบนี้ ขอบคุณท่านประธานครับ
ขอบคุณครับ